เรื่อยๆนะฮะ อันนี้คือการโจมตีแบบ Zero Day อ่ะก็คือเป็นมุกใหม่ๆที่ยังไม่เกิดขึ้นอ่ะ แต่ไอ้คำว่า Zero Day เนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นคำมาจากโปรแกรมนะฮะ การแฮ็กของโปรแกรมนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันมีภัย call center มาเนาะ มันก็เลยว่าทำไมมันมีมุกใหม่ๆมาวะ เพราะว่าไง เพราะมันใช้ AI ไง <laughs> AI คิดมุก แล้ววันนี้เนี่ยมันมี AI ตัวระบบใหม่คือ AI Agent นะครับ อันเนี้ยมันเป็น AI ที่มาช่วยอำนวยความสะดวกให้ชีวิตเราอะทุกคนเรามันสะดวกมากขึ้นเลยนะครับ อย่างเช่นสมมติเมื่อวันนี้เราใช้ AI ถามตอบมันถามได้ตอบได้ถามได้ตอบได้โอ้ยตอบดีคำตอบดีนะครับ มีฉลาดดูฉลาด แต่มันก็อาจจะเออบ้างไม่เป็นไรฮะแต่มันฉลาดขึ้นเรื่อยๆอะแต่ AI Agent คืออะไร พอเราถามเสร็จปุ๊บมันไปทำให้เราด้วย AI Agent คือถามเสร็จปุ๊บมุดเราว่าเออ วันนี้จะทำรายงานขอแคปชั่นเด็ดๆหน่อยใน TikTok เสร็จปุ๊บ AI Agent ต่อไปคือ มันทำให้เลย มัน gen วิดีโอให้เลย gen ภาพให้เลย อัตโนมัติให้เราเลือกให้เราแก้ ถ้าแก้ปุ๊บเราบอกโอเค ใช้ฉันจะแก้ใน Canva ต่อนะกดปุ๊บ ฉันแก้ในไอ CapCut ต่อนะฉันกดปุ๊บ อันนี้คือ AI Agent คือมันทำให้ด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นข้อดีนี่คือด้านดีมันใช่ไหมนะครับพอดีมันก็เลยผมก็เลยดูว่าเออระบบ Security นะฮะที่ใช้ AI อ่ะมันทำงานยังไงนะครับ มันก็ฉลาดเลย คราวนี้ฉลาดเลย AI ตัวนี้ฉลาดมากเลยนะครับ มันก็สามารถที่จะช่วยเราในเรื่องการจับโจรเนาะแต่มุมกลับกันคือโจรน่ะ มันก็ใช้ AI หลอกเราเหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีเทคนิคใหม่ๆว่า มุกนี้ไม่เกิดขึ้นมาใหม่เลย ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย เกิดขึ้นครั้งแรก เนี่ยมุกใหม่ระวังตัว <laughs> มุกเก่าก็ระวังตัวแย่แล้ว มีมุกใหม่ทุกวัน เพราะนั้นหมายว่ามันจะมีมุกใหม่ๆทุกวัน เพราะมันใช้ AI ฮะมาช่วยนะครับภัยไซเบอร์มาช่วยเทคนิคหลอกเรา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่